ศรีสะเกษพลิกโฉมเมือง พลิกฟื้นเศรษฐกิจ เปิดหอขวัญเมืองศรี นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกำหนดจัดงาน อาภรณ์อาหารงานศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และเปิดแหล่งท่องเที่ยวหอขวัญเมืองศรีแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม โดยกิจกรรมภายในงานจะเป็นการนำสินค้าพรีเมียมที่มีคุณภาพ เช่น ข้าวหอมมะลิ หอมแดง และกระเทียม กาแฟโรบัสต้า กาแฟสมุนไพรแปรรูป ผ้าเบญจสี สินค้าโอท็อป เนื้อโคขุน อาหารจากเชฟดัง ผลิตภัณฑ์เด่นต่างๆ ของจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้ในบริเวณดังกล่าว ยังมีการจัดแสดงงานศิลปะจากศิลปินอีสานใต้ และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษ และบูธถ่ายภาพที่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมได้ถ่ายเป็นที่ระลึกอีกด้วย สำหรับพื้นที่ที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ ถือเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษอันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวของจังหวัด รวมทั้งเป็นพื้นที่ให้ชาวจังหวัดศรีสะเกษได้ออกกำลังกาย เพื่อส่งเสริมสุขภาพตามนโยบายขับเคลื่อนเมือง Sport City ของรัฐบาล จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษได้มาเยี่ยมชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษหอขวัญเมืองศรีที่มีความงดงาม และศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของแดนอีสานใต้ของจังหวัดศรีสะเกษในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนสาธารณะกุดหวาย อนุสรณ์ สองร้อยสามสิบเก้า ปี จังหวัดศรีสะเกษ